โอเคสวัสดีครับวันนี้ก็กลับ,บมาอีกแล้วับเกม The Final ผมเพิ่งอัปเดตเสร็จมีของใหม่มาเพียบเลย Recurve Bow ของสาย Light Dual Blade ของสาย Medium แล้วก็ Spear แปลผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ Spear หอกของสาย Heavy โอเคมาเล่นกันเลยดีกว่านี่หน้า UI เปลี่ยนใหม่ด้วย Terminal Attack ก็ยังอยู่ u i g p ันี้ดันใหม่อ้อ อ๋อนี่แรงเหรอเป็เหมือนแรงเหรออ๋อเทอร์มินอลแอตแทกมีเป็นเป็นลงแรงด้วยเล่นเทอร์มินอลต่อเหมือนเดิมอะอ๋อเปลี่ยนอยู่ไอ้ใหม่ด้วยให้เห็นเลยว่าด่านนี้คือด่านอะไรอืม เอาใจใส่เนี่ยโอ๊ยโอ๊ยรู้สึกเมาช้า <pod> โอเคตายหนึ่งรู้สึกเมาช้าลงโอเคตายหนึ่งโอเคสวย โอ้ปอมปืนอ๋อกลายเป็นที่กั้นไปแล้วเฮ้ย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  โอ๊ย,โอ,ยโอ้โหโอ้ถโถเถโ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 เ บินไปเลยสูโอโอ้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 ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโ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 อ้ย

today, I hope we get to see more of that. Any more of that? And we're in for one epic. โอ๊ยทำไมไม่กดวีเฮ้ยทะนุยแล้ะ I imagine the sponsors are pleased with the results so far. Setting a trap. Army attack. Centers to claim the platform. Oh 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 oh! Fire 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 fire! I'm good. Get oh. down. Die. Die. I can

ออกกี่ทีมาเนี่ยหนึ่งสองสามี่ห้าหกเจ็ดแปดนอกเอาเราัน t h r e าม a ันต่อม r โอเคครับสำหรับคลิป The Final ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เล่นอะไรก็ไม่รู้ขอบคุณที่มารับชมคลิปวิดีโอนี้ครับแล้วเจอกันบาย